ชาวนาเริ่มทำนาแล้วค่ะ ที่นี่แปลงเกษตรคลองเจ็ดหนองเสือบึงชำอ้อรอยต่อคลองหลวงปทุมธานี มีที่ดินแบ่งขายค่ะ ใครท่านใดที่อยากจะมีแปลงเกษตรโล่งๆโปร่งสบายแบบนี้นะคะ บรรยากาศโอโซนธรรมชาติมากๆเลยค่ะ สองร้อย ตารางวาในราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท เจ้าของไม่ขายค่ะ ขายในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท โฉนดคุดแดงพร้อมโอน พื้นที่ดินต่ำกว่าถนนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน การถมไม่แพงเลยค่ะ เรามี connection ให้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักและโทรหาป้ารัตน์ด่วนเลยค่ะ ที่นี่ห่างจากวัดสอนดีศรีเจริญประมาณ สามจุดห้า กม ก่อนถึงบริษัทติ่งฟง พื้นที่สีชมพูสามารถทำโกดังได้ สร้างบ้านสวนอยู่ได้ ท่านใดที่มองหาแปลงเกษตรอยู่นะคะ ไฟฟ้าประปาเราเดินให้ถึงหน้าแปลงเลยค่ะ บรรยากาศโล่งโปร่งสบายแบบนี้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านกำลังจะมาสร้างบ้านแล้วค่ะ ท่านใดที่สนใจอย่าลืมทักและโทรหาป้ารัตน์ด่วนเลยนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ ที่ป้ารัตน์มองอยู่ นกกากำลังจะบินกลับบ้านนะคะ ยามเย็น ท่านใดที่มองเห็นบรรยากาศแบบนี้ อย่าลืม ที่ดินแปลงเกษตรคลองเจ็ดหนองเสือไว้ในอ้อมใจสักนิดหนึ่งนะคะโฉนดคุดแดงเราพร้อมโอนให้เลยค่ะ จากราคา เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท เราลดให้เหลือ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แปลงเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าลืมทักและโทรหาป้ารัตน์ด่วนเลยค่ะ